ได้บ่ได้หยังให้ได้ขนมมาให้ลูกหลานก็แม่ยายก็แฟนเจ้าเพื่อรวย
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะเมื่อนี้นะคะกามาหาเซียนสมสมชายเด้อค่ะอยู่บ้านหนองไผ่นะคะงวดที่แล้วเพิ่นกับเข้าล่างเต็มๆนะคะ ท่านผู้ชมเข้าล่างเต็มๆ14 4 1นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเมื่อนี้ก็เป็นวันที่ 18 นะคะ ท่านผู้ชมก็สิมาตามเซียนสมชายลองเบิ่งนะคะว่างวดนี้อ่าเลขคำนวณสูตรเพิ่นจะได้ตัวใดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาติดตามรับ ชมรับฟังเพื่อนนะคะก่อนจะเข้ามานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจวาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปติดตามเซียนสมชายดูนะคะ ว่าจะได้เป็นตัวไหนนะคะ
เบิ่งกันนะมันแล่นตะขงน
อ่า
เอาเมื่อยให้มันถึงเด้อบัดนี้เด้อ เอาให้เร็วเราบ่นี่
เฮ็ดไว้แล้วแต่มันหลายแน่จังหน่อย
อ่า
ท่านผู้ชม
แต่สิตัด
เออเดี๋ยวเพิ่นให้กระตัดให้กระชับ
ตัด ตัดตัดให้มันแคบกว่าเก่าเพราะว่ามันเป็นเลขเก่าแหม
อืม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบิ่งสก่อนเด้อ
ครับ
มันถือเลขเก่าหลายงวดเนี่ย
ค่ะ
มีแต่ถือเลขออกซุ่มที่ออกมาแล้วมัน
โอ้ชัดเจนอยู่นี่ก็ได้
ค่ะ
ข้างบนมันสิเหลือหน่อยอยู่ดอก
ค่ะ
เอาเว้าให้ฟังจักหน่อยสะก่อนก่อนที่ยังยังบ่ทันได้ตัดค่ะเว้าให้ฟังแหน่จักหน่อยสะก่อนแหน่
ค่ะ
ไอข้างบนเมื่อกี้รุดไปเต็มเต็มๆเลยทั้งสองนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลขข้างบนว่างานเนี่ยเนาะที่บอกให้แลนนั่นรุดเบิดเลย
เมนค่ะ
ครับ
ไปเบิดเลย มันทำมาเข่าข้างล่างเนี่ย
อ๋อ
มันมาเข่าโซ่ล่างนี่งอนเมื่อกี้นี่ผมฟันธงให้ตัวนี้เนาะ
เมนค่ะ
มันพอมาใส่ตัวนี้
เมน
แต่คล้องก็ได้อยู่ดอกแต่บ่ถึงทุน
อืม
ครับ ครับ
แล้วก็ว่าของอันน่าสมใจเขาเฮาแบบเอาสิหากันเลยว่ะ
เออ มั่นใจตัวนี้แห้งก็โคตรนะ ซุ่มนี่ก็เลยซื้อหน่อยแน่นะซุ่มเนี่ยซื้อหน่อยแน่กับเขาอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลขเมื่อยผัดเจ้าของบ่เอาบ่เอาบนล่างกันไหม
ค่ะ
ก็เลยไปเมื่อยแต่ข้างบน มั่นใจข้างบนหลายเพราะว่าข้างบนมันยี่สิบเอ็ดงวดมันบ่หลุดเนาะ
อืม
ครับครับ
แม่น
ก็เลยมั่นใจข้างบนหลาย
ค่ะ
ก็เลยไป
รุดหน่วยลางวะติ
เออข้างล่างก็ดื่มกลุ่มลงมาซองเบิงเลยบ่พอเลยว่ะ
แม่น เออ
ว่าข้างล่างกดมาว่ะตัวนี้
ค่ะ
ข้างล่างกดมา
ค่ะ
เจ็บน้ำเหล็กเมื่อยหลายอยู่
ค่ะ
งวดนี้มันมี
นั่นน่ะ
ข้างบนมันมีอยู่สองสูตรคือเก่านั่นแหละ
ค่ะ
แต่หากสูตรตัวนี้ที่ว่ายี่สิบสองงวดเนาะสูตรข้างล่างนี่ยี่สิบสองงวด
ค่ะ
งวดเมื่อกี้มันหลุดไป ตัวนี้ก็หลุดคือกัน
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้มันก็ได้คือเก่านี่แหละข้างบนก็มีเจ็ดมีสองมีเก้า
ค่ะ
ค่ะ
สูตรหนึ่งกับเจ็ดแปดเก้าคือกัน
อืม
แต่ผมย่านอยู่อย่างเดียวคือว่าถ้ามันมาน้ำกันนี่ผมผมว่ามันจีเจ็บอยู่
ค่ะ
ตัวนี้ก็เก้าจังสีนะตัวนี้ก็เก้าจังสีนะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าตัวนี้ก็เจ็ดตัวนี้ก็เจ็ดมันสิเจ็บนะเพราะว่าเขาเลขจับคู่เนี่ยถ้ามันมาน่ะแปดสองอย่างสี่เขายังมีเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
ครับ
แต่เขาจับใส่อย่างสีนะมันสิมีเปอร์เซ็นต์ขอย่านแต่มันมาน้ำกันอย่างสีนะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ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 
นี่ความหมายของข่อยนะขอย่านมาน้ำกัน
อืม
แต่เลขจับคู่มาให้ก็มีนี่ละ
ค่ะ
เจ็ดเจ็ดสองเจ็ด
ค่ะ
เก้าเจ็ด
ค่ะ
เจ็ดแปด
ค่ะ
สองแปด
ค่ะ
เก้าแปด
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดเก้า
ค่ะ
สองเก้าเก้าเก้า
ค่ะ ค่ะ
เลขจับคู่
ค่ะ
เลขมักอยู่ในนี่ไอ้พวกเจ็ดนี่มันมารู้แล้วเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
มันมารู้แล้วข่อยได้สิตัดออก
ค่ะ
ตัดออกเมดนี่วงนอกเนี่ย
อ๋อ
ในวงเนี่ย
โอ้วงนอกตัดออกเบิดบัดนี้ตัดแล้วเหลือตัวใดเนี่ยค่ะ
ตัวที่มักอยู่ตอนในตอนนี้นะ
ค่ะ
มีอยู่สามตัว
ค่ะ
ตัดเจ็ดออก
มีสามตัว
เอาวงไว้ค่ะ
สองแปด
ค่ะ
สองเก้า
สองแปดสองเก้า
เก้าแปด
มี
ค่ะ
เหลืออยู่สามจุดครับ
อยู่สามตัวนี่
ค่ะ
แต่ในมักในใจมากที่สุดเลยคือมักสองตัวนี่
ครับ สองแปดสองเก้านะครับเนาะ
อ๋อ
สองแปดสองเก้า
ค่ะ
มักหลายกูมูคือตัวนี้
อ๋อ ค่ะ
ตัวที่มักหลายกูมู
มักสองแปด ครับ
ค่ะ
อันนี้คือตัวที่ว่าเพิ่นตัดออกมาแล้วเหลือสามชุด
ตัดออกมาแล้วซุมนี้คือว่าเลขมันมาได้ไหม
ตัด
ครับ
มันเคยออกเลยไหมผมเลยว่ามักมันไหม
ครับ
อ๋อ
สองเจ็ดยังสี่ไหม
ค่ะ
เจ็ดเก้ายังสี่มันบ่ล่ะเ
ค่ะ
ค่ะ
จ็ดแปดยังสี่น่ะมันเคยมาแล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตัดออกเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โซนนี่คือตัดออกหมดเลยเนี่ย
ค่ะ
ครับ
คือว่ามันมาแล้วเขาเลยบ่มักมันอ่ะนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เลขเมื่อยในตึกในกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
ตัวนี้ผมก็ตัดมันออก
ครับเจ็ดตัดออก
ค่ะ
เจ็ดนี่ผมตัดมันออกเพราะมันมาดูแล้วเห็นไหมสาม
ค่ะค่ะ
ครับ
สี่งวดซ้อนแล้วเนาะผมเลยผมเลยว่า ผมเลยตัดออกซะตัวนี้เก้ามาบางหันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บัดที่นี่เลขเลขเมื่อยของสุดเนี่ย ผมฟันตัวแปดเนี่ย
อ๋
แปด ครับ
อันนี้
ผม
อ
บน
มักแปดส่วนตัว
บนเน้นแปดเหรอคะ
เน้นแปดให้วิ่งแปดข้างบน
วิ่งเป็ดอืม
บนเมื่อยแปดบ่ค่ะ
ครับ ให้เมื่อยแปด
อืม
ค่ะ
ข้างบน
บนเน้นที่สุดให้เมื่อยแปดนะท่านผู้ชม
อืม ผมเลยเอาตัวนี้แหละมาจับใส่มันเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นสองแปดเก้าแปดและสองเก้าสองแปดสองเก้าเก้าแปดเนาะ
อืม
อืม
ครับ
เมื่อยที่สุดแปดนะคะท่านผู้ชม
ให้เลื่อนงวดนี่ก็คือแปดเพราะว่าตัวนี้มันมารู้แล้วตัวนี้ก็มางวดเมื่อกี้นี่
ครับ
ค่ะ
ก็เลยบ่มักมันอ่ะนะก็เลยเอาออกซะให้มันเหลือตัวกลางๆนี่เรียกที่มัน อยู่ตอนนี้นะที่มักอยู่ให้มันเหลือตัวกลางนี่ซะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นเลขบนในงวดวันที่หนึ่งนะคะ
อืม
มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
แนวทางบนเนาะ
อันนี้ อันนี้ท่านผู้ชมคะเอ่อเซียนสมชายก็คือเพิ่นเอาสูตรมาให้เบิ่งแบบเต็ม แต่ว่าเพิ่นกับพิจารณาแล้วว่าตัวที่มันมาแล้วกะเพิ่นตัดออก แต่ท่านผู้ชมอยากตัดหรือบ่ตัดก็ให้พิจารณาเอาแม่นบ่คะ
แม่นครับแม่น
อืม
อืมให้ให้เบิ่งเต็มสูตรซื่อๆ
มัน สูตรสูตรทางมันออกมา มันจะเป็นจังซี่แหละสูงวด
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ให้เบิ่งเต็มสูตร
เออคือเต็มสูตรเลยของมันน่ะมันสิเป็นจังซี่แหละสูงวดเฮ็ดออกมามันสิได้จังซี่แหละสูงวด
ค่ะ
คือว่าผมมาเลือกตัวตัดออกก็คือที่มันเหลือหน่อยแน่บางงวดมันเหลือหน่อยแน่แม่
ครับ
เพราะ
ให้กระชับลงเนาะ
อันนี้คือสูตรเต็มมันเลย
ครับ
อันนี้ให้เบิ่งเต็มสูตรแต่ก็คิดว่ามันบ่น่าสิมาแมันบ่ตัวที่ตัดออก
อันนี้คือสูตรเต็ม ครับ ตัวที่ตัดออกคือว่ามันมารู้แล้วไหมเจ็ดสองอย่างเก้าเจ็ดนี่นี่เจ็ดแปดมูนี่มันมารู้แล้วนะ
อืมอืมอืม อืมค่ะค่ะ ค่ะ
ก็เลยบ่มักมันเลยตัดมันออกซื่อๆให้มันเหลือวงแคบลงมา
ค่ะ ค่ะ
ที่ใจมากก็มีเลยละสองแปดสองเก้าเก้าแปดนี่แหละเก้าเก้ามันก็มีอยู่นะคือสี
ค่ะ ค่ะ
เน้นสุดโตใด
ญาติ เน้นสองแปดเนี่ย
อ่ะสอง
สองเก้านี่แหละ
วงใหญ่ๆแดงใหญ่
เออนี่แหละตัวนี้ละเน้นครับครูโม
กับเก้าแปดบ่
ครับ
เออผมมักตัวนี้
เน้นสอง เน้นสองแปด
อ๋อ
อืม ผมเน้นตัวนี้
ค่ะท่านผู้ชม อันนี้คือบน
เด็กเมื่อยกับแปดคือกัน
เลขแปดเนี่ยผมหายเมื่อยเพราะว่าสูตรนี้มันเขารู้ก็สูตรนี้
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
มันรุดอยู่ก็จริงอยู่แต่ผมมันมันยี่สิบสองงวดเนาะมันจังรุด
อ
ครับ
เทื่อหนึ่ง
ครับ
ืม
อืม
งวดเมื่อเมื่องวดเมื่อกี้มันก็เฮ็ดผมเมื่อยอยู่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ แต่
ค่ะค่ะ
ผมมั่นใจ
ก็ยังมีความมั่นใจอยู่
อื
มันหลายนะ
ครับ
ม
มันใจหลายคักสูตรเนี่ย
ก็มีความมั่นใจอยู่
อืม
ครับ
แต่ก็ยังเอามันคือเก่าบ่ถิ่มดอก เพราะว่า
ค่ะค่ะ
เฮ็ดมาเป็นคนเฮ็ดมันมากับมือเนาะฮู้ว่าทางมันไปจังไดแล้วนะ
อืม ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฮู้แล้วนะอ่าที่นี่
จับทางใดแล้ว
เออจับทางมันได้คักสูตรสูตรตัวเนี้ยถ้ามันบ่
ไม่หนีที่ท่านน่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเอ้าเพิ่นจับได้แล้ว เมื่อยแปดแน่นอน
อืม
เน้นสองแปด
ข้างบนข้างบนให้เน้นตัวนี้เลย เลขเมื่อยเลขแรกเรานะให้
อืม
บนเน้นแปด
เน้นตัวนี้
มี
ค่ะ
ตัวนี้
แนวทางบนเนาะครับเนาะอันนี้แนวทางบน
ตัวนี้คือเป็นแบบ บ่มั่นใจปานใดนะเพราะว่ามันมีเขามีรุดรู้ตัวเนี่ย
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
อืม
เขาเขารุดรุดแต่ถ้าตัวเนี้ยนั่นยี่สิบสองพึ่งรุดแค่เดียว
ครับ
อื
ยี่สิบสองงวด
ม
มาลุ้นกันว่างวดที่ยี่สิบสามมันสิเขาบ่
จะมี
หลุด
ครับ
ค่ะ
หนึ่งครั้งงวดนี้จะเป็นงวดที่ยี่สิบสามนะคะท่าน
อืม
อ่ะขอแนวทางล่างครับ
ผู้ชม
นี่แนวทางบนเด้อครับเด้ออย่าสับสนเด้อครับ
ค่ะ
โอ๊ะ
แนวทางล่าง
ข้างล่างก็คือกันแหละครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นเลขสูตรมันเป็นมันเป็นทำนองเดียวกันเนาะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
งวดก่อนวันงวดวันแต่วันที่สิบหกงวดที่ในวันที่มันหลุดเมื่อกี้ไหม
พฤษภาน่ะบอก
เออมันหลุด
ค่ะ
ข่อยยังบอกว่าข่อยยังเอามันคือเก่าอยู่นะ
อืมอืม
ครับ
เพราะว่ามันหลุดห่างๆ
ค่ะ
มันก็ทำผลงานให้เบิ่งแล้วเมื่อกี้ว่ามันเข่าอยู่
ค่ะ
ทำผลงานให้เบิ่งแล้วท่านผู้
อืม
ค่ะ
ชม
<laughs> นี่งวดเมื่อกี้ก็มันมันก็เขาอยู่นะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ผมเลือกออกมาตัวนี้ซื่อๆเมื่อกี้นี่
ค่ะ
แต่หนึ่งสี่ก็มี
เออหนึ่งซีมันมีอยู่
แม่นนำกันเด้อตัวน่ะ
ครับครับแมน
แต่หากมันบ่เน้นนะนะคือมันเป็นตัวกันของผมนะผมบ่เน้น
อืม
ครับครับ
ผมมาเน้นตัวนี้เมื่อกี้นี่
ค่ะ แม่นแม่นแม่น
มัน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 เลยบ่ได้พอสมควรนะ
เจ้าเจ้ามักหนึ่งหาเนาะ
ครับ
งวดประหารมักหนึ่งหาแต่ตอนแรกๆกันมักซีอยู่ที่มาสามวันแรกๆกันมักซี
เออ
ครับ
คักอยู่
ๆที่ข้อยจำอยู่แต่ว่าพี่คือมัก 14แต่ยังเว้านำเจ้าอยู่บ่ผมมัก 15 เออ
เออ เออ ผมมักซีอยู่ งวดนี้ก็ยังตกตัวนี้คือเก่าอยู่
ค่ะ
ครับ
ตัวหาเนี่ย
หามาแมัน
อ๋อ
เนี่ย
บ่ค่ะ
ครับ
งวดนี้ก็ยังตกตัวหาอยู่
อ๋
นี่ครับท่านผู้ชมอย่า
เออ
อ
สับสนนะครับ นี่แนวทางล่าง
อันนี้อันนี้ของเก่า
ครับ
ค่ะของเก่า
อันนี้ของใหม่บัดนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
ของงวดนี้นะคะท่าน
อันนี้
นี่งวด
ผู้ชม
แนวทางล่างสำหรับ
นี่แหละงวดมันสิ
ค่ะ
งวดวันที่หนึ่งเนาะ
ออกเนี่ย
ค่ะค่ะ
ครับเนาะ
เออ ไอ้สูตรนี่ เขาเขาล่างอย่างเดียวตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้มีรุดไปบนน้ำแน่รักร้อยรักสิบไปได้เมื่อตัวนี้ตัวนี้มันสิอยู่ตาราง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ตัวนี้อยู่ตาราง เลขให้มักอยู่ในเนี่ย เลขวิ่งอะมักตัวนี้ตัวอยู่กลางหมูเนี่ย
อ๋อหา
ห้าบ่
อืม
มักห้า
เมื่อยหาบ่นี่
เออ
เลขล่างเมื่อยหาค่ะ
อ๋อล่างกะหาเด้อค่ะ
บนบนเมื่อยแปดล่างเมื่อยหา
นี่แหละเรียกที่เมื่อยอยากเมื่อยน่ะคือตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไอ้กลางปัจที่นี้ที่ตัดออกให้ให้มันเหลือแคบที่สุด
ค่ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ มันมีจากชุดอันที่ว่าพระท่านตัดเดี๋ยวขอทายให้ท่านผู้ชมเบิ่งเต็มๆสักก่อนเทื่อบางคน
คือกันว่าหันนี่ก็มี
มักคือกัน
พระเจ้าพิจารณาเนาะ
อ๋อ
สามสี่
ค่ะ
สามห้า
ค่ะ
สามหก
ค่ะ
สี่สี่
ค่ะ
สี่ห้าสี่หก
ค่ะ ค่ะ
ห้าสี่
ค่ะ
ห้าห้า
ค่ะ
ห้าหก
ค่ะ
ครับ
มันติดซ้ำกันเลยเพราะว่าไอ้เลขมันสูตรเดียวกัน
ครับครับ
ค่ะ
มันก็สิมาซ้ำกันน่ะล่ะ
เก่าชุดเก่า
ค่ะ
เออมาซ้ำกันแต่ไอ้ไอ้จับนี่เขาเขาจับแค่เพื้นๆเด้อ
คู่ บันนี้ จับเด็ดค่ะ
ค่ะ
จับแบบว่าใช่ยังสี่เนาะผมก็บ่ฮู้ว่ามันเลขมันสิมาหลักใดนะผมก็ต้องจับให้เพื้นๆแต่เวลาเขาซื้อสี่หางสี่นะ
ค่ะ
ครับ
ให้กลับถิ่มไว้นํ
อ๋อ
แต่เลขแต่ชุดนี้มันสิอยู่ล่างดอก
สี่ห้าหาสี่ค่ะ ค่ะ
มันสิ
ไปให้กลับวางง่ายๆซะเถอะ
ไปให้ไปให้กลับ
ค่ะ ค่ะ
แต่เลขมักในใจคือ ตอนเนี้ยมีอยู่สามตัวคือกัน
ค่ะ
เน้นสามชุด
เอาสามชุดเนาะครับเนาะ
อืม
เน้นสามชุดค่ะท่านผู้ชม
สามชุด
กำลังตัดเด้อค่ะ โอ้โห รู้แล้วรู้แล้ว
สามห้า สี่ห้า
สามหาสี่ห้าสี่หก
และสี่หกนะครับ
ค่ะ
นี่การมากอยู่ตอนนี้ก็คือมีอยู่สามตัวเนี่ย
ครับ
เป็นเด่นขึ้นมาแล้วมัน
ตัวนี้มันก็ออกไปแล้วเนาะ
ค่ะ
เลขเบิ้ลว่าหันก็ซื้ออยู่
ค่ะค่ะ
บ่ออก
ครับ
บ่หัวที่มาออกกว่านี้หรือเปล่ากับบ่หัวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เลข
ก็ให้กันกันไว้เนาะครับเนาะเพื่อพลาด
เออ เออ เลขเบิ้ลมันมีอยู่งวดไอ้ของตัวนี้มันมีอยู่สองตัวเนี่ยซีซี
ค่ะ
ห้าห้านี่แหละที่เป็นเลขเบิ้ลที่มันมี
โอ้เด็กเบิ่นสูตรสูตรนี้มาสองสองคูเลย
เออ มาสองเพราะว่ามันจับใส่กันนะมันมันมามันมาจริงๆล่ะที่เห็นเนี่ย
ครับ ครับ
สามตัวที่อันตัดออกนี่มักตัว
วิ่งล่างนะคะท่าน
อืม
ใดแน่หน้าสมชาย
ผู้ชมเพิ่นว่าให้เมื่อยหานะคะเน้นชุดสา
อืมอะไรครับ
นี่สามตัวนี่
มหาสี่หา
ตัวใดมัก
วงกลม
และสี่หกนะคะ
ตัวเน้นที่สุด
ของหน้าสมชายมัก
ท่านผู้ชม
ผมมักตัวนี้
โอ
สาม้หา
ยเหมือนกันนะเนี่ย
ครับ
นี่ผมมักตัวเนี้ย
ค่ะ
ในสามตัวเนี่ย มักอยู่ตัวเนี้ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
มักมักมักตัวนี้แล้วก็ก็มู
ค่ะ
เน้นสามหาได้เนาะ
อืม
ครับ
ผมว่าหาเพราะว่าซีมันมาแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
หกมันก็เคยมาอยู่หามันก็เคยมาคือกันนะวะแต่ในสูตรมันเป็นหยังจังมักหาตี
แม่ ค่ะ ค่ะ
ผมย่านตัวนี้มันมาซ้อนกัน
อื
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเห็นว่าข้างบนมันมีหา
ม ค่ะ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 
ครับ
ผมเลยคิดว่า ถ้าสูตรข้างบนกับเข่าถ้ามันเข่าตัวหานะผมก็เลยคิดว่ามันตรงกันนั่นไหม
ค่ะ ค่ะ
ผมเลยมักหา
อื
ความหมายของผมอ่ะมันเออมันตรงกันไง
มก็เลยเด่นหาเลย ค่ะ
อืมค่ะ
แต่สูตรข้างข้างบนนี่มันมันไอสูตรสูตรบนเนี่ยมันเข่า
ค่ะ
ก็ขอให้มันเข่าถ้ามันเข่าแยกออกมาสิเนาะ
ค่ะ
สามบางสี่เนาะสี่ยังสี่มันก็ยังมีเปอร์เซ็นต์เนาะมาจับใส่ถ้ามันออกหาหายังสี่มากกับนั่นแล้วหรือว่านะมันก็มีอยู่หรอกแต่ก็
ค่ะ อืม ค่ะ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 
แล้วแต่ผู้มักแหละไป
ค่ะ
ค่ะ
จับได้เลยเนาะ
อืม แต่ในใจผมมักตัวข้างบนนี่
อันนี้ คือหน้าสมชายเพิ่นจัดให้เด้อค่ะ
อืม
มักสามหาเนาะครับงวดนี้เนาะ
อืม
มักสามหาครับยังมักตัวเก่าอยู่
ครับ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้มันบ่ได้เนาะมันเป็นเลขเลขดังเขาเจ้าเลขอัน
ค่ะ
ค่ะ
ซื้อบ่ได้
อืม
งวดนี้ก็บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นจังไดลองเบิ่ง
เอกหมุนสักคนจังตรง
หามันหมาน แต่ก็คือว่าเด้อให้กลับนำเด้อถ้าหมดสมมุติให้ซื้อสามหาสิให้กลับสามหาสามใบนำ
เดี๋ยว ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่าเลขผมบ่ฮู้ว่ามันมาหลักใด
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ผมฮู้แต่ว่ามันเข้าในลักษณะนี้แหละ
อื
ก็ต้องให้
ที่
ม
กลับนำ
แน่ๆกับเขาหลายงวดแล้วเนาะอันนี้เนาะที่เฮ็ดอันสูตรนี้เนาะที่เจ้าว่า
เข้าครับเข้ามัน
อืม
ยี่สิบเท่าไหร่
หลายเปอร์เซ็นต์อยู่ตัวเนี่ย
บอก
ตัวตัวนี้นะตัวหานี่หลายเปอร์เซ็นต์อยู่
ฟันทรงได้บ่
อืม
ฟันทุ่งไหนบ่มันก็ก็ถือว่าได้อยู่ไปเพราะว่ามันมาคู่กันนะ
ค่ะ
อืม
เออมันมา
เอ่อเข่านะคะคนว่าเข่าแน่นอนนะคะท่านผู้ชม
เลขวิ่งนะคะหน้าสมชายเพิ่นก็ชอบเด้อค่ะ
เอาเป็นแนวทางไว้นะคะท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะถ้าผู้ใดโชคดีในงวดที่แล้วก็ทักทายเอ็นไลน์เด้อค่ะเพื่อใครอยาก
ค่ะ
มีน้ำจิตน้ำใจให้ครูบาอาจารย์กะมาได้เนาะ
ค่ะ ค่าเด็ดสอค่าสมุดค่าประกาศเด้อค่ะ ตามหาคือเก่า
มา
นี่ชมคะวันนี้ก็ได้มาของหน้าชมชายเพิ่นละเซียนสมชายเพิ่นละเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจว่าหน่อยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมช่องเจวา channel นะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆเด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะนี่.